ใช่ ไม่เป็นไรค่ะ มาแบบไหนก็ยินดีต้อนรับเสมอ
อืม
จริงๆนี่
ไม่ไม่ลองไม่รู้
อรรถรสเหรอเนาะ นิดนึงนะคะ นั่งพิงไปได้เลยนะคะเดี๋ยวช่างทำโอเค อืม หนอง
สุดยอดมาก
ลาวา ลาวา เห็นแล้วคิดถึงชีสเลยอะค่ะ
โอ้โห
<laughs> นี่
เยี่ยม
พอเห็นตั้งแต่แรกแล้วว่าโอ้นิดนึงนะคะ
ค่ะ
ว้าว
อืมคันคันเคืองเคืองเจ็บเจ็บ
นิดนึงนะคะ โอเค หนอง
อืม
เตรียมตัวใส่ชุดว่ายน้ำได้เลยจ้า มีหนองแล้วจ้าหนึ่งสองสามฮึบ
โอ้สวยงาม
อื้อหือ
ยอด
สุดยอด
รอบแรกคือชิวๆรอบสองก็คือแบบเหมือนเหมือนเหมือนรอบนี้เลย
สุดยอด ไม่หรอก อันนี้มันเป็นหนองมาด้วยค่ะ ถ้าเป็นหนองมันจะปวด มันจะปวดตุ๊บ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 ตลอดเลยที่แผลถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นให้เอาน้ำเกลือมาล้างนะคะ
อืม คือหนูอ่ะอยู่ห้องแอร์ตลอดไง
ค่ะ
โอ้
โล่งไหมคะ
สบาย
สบาย โอ้ยสบาย อ่า อิงวัดให้ดูนะคะ
ค่ะ
นี่เลย
คุ้มแม่ฟ้า
ใช่แล้วตามที่คิดไว้เป๊ะๆเลย โอเค เดี๋ยวค่อยไปดูคลิปจ้า